ไปรุ่นสับไก่ให้เราเด้อบัดนี้
ตอนนี้เงี้ยโคโรเคเลเลยไม่ตู้
หัวหอมกับบักพริกดิบกับบักพริกแห้งจ้ะใส่ลงไป
เดี๋ยวพอแล้วติ
เดี๋ยวคั่วให้มันหอมๆแห้งๆก่อนไปรุ่น ปลาแดกเพราะว่ามันจังนัว แกง เดี๋ยวคนกันเด้อไปรุ่น
ห่วย ท้องห้องจอกๆ
เดี๋ยวคนจะข้าวกันเด้อไปรุ่นมันออกสดมาก
ออกเลยบ่
ไอ้มันหวน
ครับ
หอมเลยหอมห่วยห่วยหอน หุ่มหุ่มแกงไก่ใส่หยวกเด้อจ้ะ
ห่อน
สวัสดีตอนเที่ยงเด้อจ้ะแดดเต็ม ย่างไปแดดจ้าได้มื้อนี้ พี่พาน้องมาเบิ่งพญรุ่นงุ่มใดอยู่แต่มื้อเช้านี่ ว่าสิสูบน้ำแม่นสูบได้ไปซั่นเด้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อจ้ะไกลๆก่อน
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ เฮ็ดอัน สิสูบน้ำสาใส่ ห้องว่าเลี้ยงปลาดุกนี่แหละพี่น้องเพราะว่ามันนั่น น้ำอีกหน่อยอีกหน่อยประมาณอยู่
น้ำบกลงหน่อยแล้วเนาะ
30-40เซน นี่ล่ะก็เลยว่าน้ำมันอยู่หน่อยหน่อยก็เลยสิสูบใส่
อยู่ใต้ไม้พุ่นจ้ะเดี๋ยว
พอมันได้ปลาดุกตัวใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยแน่ซั่นเด้
สิให้น้ำก่อนติน่ะ
ให้น้ำมันเต็มสายก่อนจังมันจังสูบขึ้นง่าย หาบัวก็บ่เห็นนี่ว่าอ้อมทงอยู่
เอาบัวอยู่ในโดมนั่นแหม
เอ้ย
นั่นน่ะก็หดผักอยู่ในหั่นน่ะ
หาบ่เห็นสิเด้
เอาแต่หัวแต่พ่อใหญ่นี่แหม มันค่อยไปมาให้ ยาข้าว เสียไฟแล้วมิดอิมทิมอยู่ เพราะว่าเป็นน้ำปักทางรางเผมั้ง ปักทางรางเสียบ่ถึงหูอีกหูหนึ่งบ่ พอรุ่นสิสูบน้ำน้ำลาปลาโดจ้ะ น้ำบกบกลงก็สิตึกปลาโด
มันบ่ผู้ใดขึ้นลงไปเกิบบ่
เออลงไปเกือคักๆข่อยว่า
โอ้ย
เสียบกันน่ะพอรุ่น น้ำมาแล้วบ่
น้ำมันอะไรกันไหนกัน
น้ำมันตื้น
ประมาณ30 เซนนี่ล่ะล็อกนี่
โอ้ เอ้ยเจ้าให้มัน
35 30เซน
เอาขึ้นใส่มันสูงๆเลยมันวะ
แม่นสูงพอได้ปลาตัวใหญ่นะ
ทางสาก็สิได้บกลงก็สิได้
ถึงได้ปลา
บกลงก็สิได้หาปลาโดเนาะทางสาเนาะ
แม่น ปลาโดใหญ่ น้ำหายน้องไฟว่ามื้อนี้เห็นน้องไฟมาเห็นอยู่นี่แหละที่ใต้เถียงนานี่
ที่เห็นอยู่เต้
แม่นครับ มาร้อยวงอยู่นี่แหละ
ที่โอ้ยเอาน้ำบกลงก่อน จึงน้ำหา
พอ บกกันหน่อยพ่อได้หาปลาโดได้พี่น้องพ่อได้ น้ำลาปลาโดว่ามันสิกินปลาห้องเบิดไหม
รุ่นใหญ่ก็สั่งลงอีก
เพราะว่ามันเปลี่ยน
ยันน้ำบกแล้วก็สิ
บกน้ำเดี๋ยวปลาเข็งปลาดุกสิตายก่อน
ปลาเฉียงน้อยอยู่ในนี่เลี้ยงในกระสังนี่ ปลาดุกก็ยังแหน่อยู่
หิวข้าวหิวน้ำหมดละ เป็นใบหรอดิ โอ้ย ไม่ได้แล้วต้องพ่อสิได้ มาเร็วแล้วขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปหาเห็ดนี่อยู่กินข้าวสวย
ปลาบ่เป็นตาได้หาดอกเนาะสูบไปนี่ละ
หิวข้าวแล้ว บ่
มื้อรุ่นจังหา
มีกินอยู่
แนวกินแนวอื่นกัน
เดี๋ยวไปเอาเกียงก่อน
ไปโคนไป
เอาหลาไหมมันเย็นหมู เร็วเร็ว
ไปมันนั่งฮ้อนแดดแหมหมูอ้วน แล่น
โอ้
ถ้าออกเดี๋ยวได้ไปยังรุ่น
ถ้าว่ากันได้มัน
เพิ่นเอิ้นยุ่งใหญ่มัน
เจ้าหยุ่งเจ้าใหญ่ว่าติ
เท่ายุ่งแม่นเท่ายุ่งเท่าใหญ่ นี่เด้หมูใหญ่มันเอาออก
โอ้ถิ่มว่าติ
วัยรุ่นสับไก่ให้เราเด้อบัดนี้
ตอนนี้ไงโคโลเคเลเลยไม่ตู้มันจังอัน มันจังไงยังก่อนมันจังเห็นตอนไก่ เชียงปรุงมาแบบนี้ตู้
เดี๋ยวปรุงพร้อม หัวหอมกับบักพริกดิบกับบักพริกแห้งจ้ะใส่ลงไป
ลงไปว่าติ
สิได้
ทำมันเข้มๆ
หอม อร่อย
จึงหอม
ขั้นแรกคือ
ปรุงพร้อมสูตรเมตู้
น้ำปลาโอ้ย
น้ำปลามันนะ
ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
<laughs> โอ้ยน้องหมีนี่น้ำปลามันนะนั่นละใส่สีปุ๊กๆสองทัพพีแล้วเมตู้มันยังหอม
ปลาแดก ปลาแดกปลา ซอยหัวตัดเด้นี่
เดี๋ยวนะสองทัพพีเลยเมตู้มันยังหอม
เอ้า
อ๋อตัวใส่น้ำหมูไปยังดอกติ
บ่ใส่
เตี้ย
ขอมือเด้อจ้ะหยิบ
จับรวดบ่เป็นดอก
ตอนออกนี่สองทัพพี เกลือลงไปจังหน่อย
เดี๋ยวลงไหลเด้อเถอะเว้ย
นี่เกลือ
พอ
ครึ่ง
มันอยู่กรุงเทพ
ซ้อน เกลือลง
ชูรสนี่บ่มีห้าม สองทัพพีก็ไปรสติ
หนึ่ง สองจ้ะใส่สองคอก
ตามปริมาณมันล่ะ
แม่นน้ำปลาข่อยใส่ไปก่อนหั่น
เอา
เอาข่อยจอดน้ำปลาจักหน่อยก่อน <laughs> ย่านบ่นัว
เอา ยามนั้นจังซิมเบิ่งไว้ตัว
อย่าซ่าผู้เฒ่าเถอะเด้อหาลางเที่ยก็หลงๆลืมๆ <laughs> ก็สุดเท่านี้แล้วเนาะ
มาเอามาข้าง
แกงไก่นุ่มๆนะ
ไก่ใส่หยวก
ขัวซะกัน เดี๋ยวขัวให้มันหอมๆแห้งๆก่อนพะรุ่น ขัวกัน ขัวจนว่าไก่สุกพุ่นละ
จังเอาว่าติ
แม่น
เอาบ่ได้หยอดน้ำมันติ
เอาหยอดอยู่เดี๋ยวยัง
จักหน่อยก่อนว่าติ
มันยังซุ่มอยู่นี่ยังขัวได้อยู่ พุ่นน่ะพะรุ่นจนว่าข้างหม้อแหม
พอ
หอมห่วยๆแล้วเด้
เอาเนาะ
สิเติมน้ำเด้บัดนี้ เติมน้ำน้ำฟดแล้วจังสิเอาหยวกลง
ใส่อีกนิดเถอะ
ใส่อีกจังน้อยๆก็สิพอ เพราะมันท่วมหยวกนี่ล่ะ
ทุกคนมัน แม่นๆ
เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
หนองไฟก็ออกมาพอดี
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
เบ็ดสิไปตีปลาโด
แม่นครับ
ลามันได้เด้อบักลาปลาโดดวงใหญ่บ่มาเบิ่งกันน่ะมันเป็นตะยูมันบ่ โอ้ดวงใหญ่อยู่นี่คืออยู่ดอกให้มันได้เด้อ ลุงกำลังสูบน้ำออกจากสาอยู่ ให้มันได้ตัวใหญ่ๆมาเฮ็ด ปลาจุ่มกินนี่แต่ว่ามื้อนี้กิน
แกงไก่ใส่หยวก
แกงไก่ใส่หยวกก่อน ลงตัวบ่มีตู้อ้าวพ่อมันเก่าเนาะเอาใครอยู่ดอกปะนี่
ข้าวหยวกขึ้นจากน้ำเกลือด้วยพญรุ่นแซ่ไปกับขาวแน่อยู่
พี่ว่าสิบ่มันดำบ่ติ
แต่เฮาเอามาสดๆมันสิบ่ดำจั่งซี้เด้ อันนี้มันบ่สดแหมข้อยตัดมาไว้แต่เมื่อวานนี่
ข้ามคืน
แม่นมันข้ามคืน
ใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บคือเก่าเลยแม่ตู้
ตัด
ก็แนวเฮามักติ
ก็แม่นอยู่ล่ะว่า แกงหยวกใส่ไก่หวานสุดเท่านั้นเด้อิสานบ้านเฮานี่เนาะ
แม่นใส่ผักอีตูหอมๆจังบ่
<laughs> ไปเอาไปลุก
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อระวังเด้อ
พดลวงๆ แกงหยวกน้ำมันสิบ่นั่นปานใดเด้อเพราะว่าแม่ตู่ใส่ปุกปลาแดกนะ ใส่ปุกปลาแดกเพราะว่ามันจังนัว
นั่นล่ะมันจังหอม
แกงหยวก
แกงหยวกมันต้อง มีกลิ่นปลาแดกหอมๆหรือมันจังแซ่บ บานน้ำไหลแล้วหยวกลงไปเนี่ยนี่ตึงเลย
<laughs> เดี๋ยวก็งบเดี๋ยวก็ยอบคน เข้ากันก่อน คนขึ้นเดี๋ยวก็ยอบ เดี๋ยวคนก่อนเด้อพะยรุ่น
ห่วย ท้องห้องจอกๆ
เดี๋ยวคนจะข้าวก่อนเด้อพะยรุ่น
<laughs>
คนเดี๋ยวมันก็จะยุบเข้ากันนัวเข้ากันกับไก่ที่เฮาคั่วแล้วสุกแล้ว ฝาหม้อก็จะเปิดยากจังหน่อย
เอา ออกได้บ่เนาะ
<laughs> อายวนๆ
หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ยหอมปลาแดก
อันนี้สิเอาผักหอมลงเด้อพะยรุ่นกับผักอีตู
มาครับ
ลงหอมๆ คนลงหอมๆกัน
น้ำไม่อยากหน่อยตัวนี้
บ่น้อยบ่น้อย
เจ้
บ่น้อยดอก ใส่ผักหอม หอมห่วยห่วยเลยเด้เพิ่น
จะสดเลยตัวเอ้ยเสียมึงก็ดอก
แซ่บคักเนาะเจ้าว่าบ่
งานท้องไปห้องจอกๆหิวเข่า
<laughs> เฮ้ยตู่หัวขวนไปรุ่นหิวข้าวเดี๋ยวเด้อ ให้ข้อยซิมซะเถาะใส่ผักหอมแล้วมันหอมห่วยๆบ่
มันห้อนไฟ
ซิมน้ำมันเลยบัดนี้
เทียบตอนก็บ่เป็นดอกหลายปานนี้
บ่ต้องเติมพะยรุ่นเลยสุดยอดเลย
ได้การเลยติ บ่เข้มบ่หยังนัวอย่างเดียว
นัวอย่างเดียว
ปาขึ้นไปปง
ปลาแดกปลาสอยเนาะ
ของเสียบตัว
สุดยอด แม่น
ไปเถอะลุก
นะ ลงเลยบัดนี้ โอ้หมอบ่
เราห่มมาเย็นๆอยู่น้ำหนองไผ่พุ่นละ
ตักไว้ถ้าพ่อกับแม่ได้พะยรุ่นบัดนี้ พ่อกับแม่
ตักไว้ถาพ่อเมีย
บ่ได้มากินนำ
กิน
ได้แบ่งไว้
มากากายังอยู่นี้แต่เก่ามันกาว่าตัวห้องเดี๋ยวลมตก
มื้อนี้กาเว้าไปไสบุเนาะ
มันได้ยินเสียงกานี่มันบ่มาบ่
เอาน้ำใส่ไว้ถ้าอีพ่อสดมันก่อน
โอ้หอมน้ำปลาแดกห่วยๆหิวข้าวยาวๆ
อ๋อบัดนี้ไว้ถ้าพ่อกับแม่ถ้วยนี่ หอมห่วยห่วยห่อน หุ่มหุ่ม
ห่อนหุ่ม
แกงไก่ใส่หยวกเด้อจ้ะ อ๋อบัดนี้
มาเด้อพี่น้องมาสดน้ำกัน กินข้าวสวยน้ำพี่รุ่นน้ำเมตู้น้ำหนองไผ่มื้อนี้
มาเด้อจ้ะกินแกงหยวกเด้อมื้อนี้ กินแกงหยวกอาหารจานเดียว แต่ว่าเต็มจานพื้อลือ
จานเดียว
หม้อบักใหญ่
กับอีกถ้วยหนึ่งแก้วแมงดาครับ เด็ดกินง่ายๆก่อนมื้อนี้
แกงแมงดาปลาหน่อยเท่าเดิม
สามคนคือเก่าเลยน้องไผ่
ทีมงานติดธุระจ้ะ เต้าปุยติดธุระแม่น้องไอ้กะ ไปเที่ยวอุบล <laughs> ไปอุบล เราบอกอยู่หมู่บ้าน ข่อยสิไปเที่ยวอุบลเด้ว่าข่อยก็บ่ได้ถามว่าไปเที่ยวไสแหน่
ตาก็ต้นหมดละ
ไหนนัวพอดีบ่ไปรุ่น
พอดีมากเลย ลองข้อเดียวครับ
อสม.เนี่ยเพิ่นก็ดีเด้ เพิ่นให้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เนาะจะว่าบ่
ดีอยู่
มาตอนไกลแม่น้องไป เลยแมงวันนำเพิ่นอยู่รุ่น
ไม่หยังหรอ ในวัน โอ้แซ่บครับคือเก่าไป หิวมาก นั่งอยู่ท้องห้องออกมาเอาสุด
มักแต่หยวกแซ่บเนาะ หมู่แม่น้องไผเพิ่นมันกว้างเนาะ อันแม่ใหญ่ข้างเนาะเพิ่นรุ่นเนาะ
นี่ก็ฝ่ามือนี่ป้า ขึ้นก็บอกให้จิบกี้เนาะ บ้านเฮาเอิ้นหอยจิบกี้หรือบ้านเฮาเนาะ
แม่น บ้านเฮาเอิ้นบักหอยจิบกี้ บ้านเพิ่นเอิ้นกวาง
หาตอนเด้อ ลงไป
เด้อจ้ะ ผู้บางคนคนไทยเพิ่นก็สิบ่เคยกินคือเฮาเนาะ แกงหยวกใส่ไก่แม่เพิ่นรุ่น
แม่น
เพิ่นสิมักคักเนาะ
แต่อีสานบ้านเฮานี่ไว้ ว่ามันคักอยู่เด้เนาะไผ เอาหมอนอุ่นสดเอาพุ่นละ เดี๋ยวสาปลาบกนี่จักหน่อยพาเฮ็ด
ปลาโดติมันวะ
นำหาปลาโด
ปลาโดปลานิ่น มันมักสิมาอยู่ใต้เถียงนาไปรุ่น
ได้ปลาโดใหญ่ ให้เลย100กันได้
ตัวละ100จ้ะ
แม่น
ผู้ใดเอาขึ้นได้
ให้น้องไผนี่ละน้องไผ
ตอนอยู่ทางเทิงล่ะ ตักเอา อยู่หาตอนหยวก ตักก็บ่ถือตอนหยวกนี่
รับไปตั้งนั่นไป เอาอยู่ ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้แกงไก่ใส่หยวกกล้วยโอ้แซ่บคักพี่น้องเอ้ยอยากให้มาสดน้ำบุญล่ะคือสิห้วย ดิดมือตบเลยเด้อบ่น้อเพิ่นว่าแซ่บอีหลีครับจังได๋ว่าช่วงบ่ายนี้แลงนี้ครับวัยรุ่นน้องไผ่เมตุครับสวัสดีครับ
จ้า